การ์ด Battle of Talingchan เพราะ Warrior is นักรบอยู่ในมือจอมเกลือแล้ว มาเรามาเปิดกันนะครับเพื่อนๆว่าจะได้ตัวดีตัวเด็ดหรือเปล่านะ มาเรามาเปิดกันนะครับเพื่อนๆว่าจะได้ตัวดีตัวเด็ดหรือเปล่านะ รู้สึกว่านางมนโทน่าจะแพงสุดในการ์ดชุดนี้นะเพื่อนๆนะ มาเดี๋ยวเรามาดูการ์ดทั้งหมดที่สามารถลุ้นได้นะ เขาบอกว่ามีการ์ดทั้งหมด เก้าสิบหก แบบนะฮะ อันนี้เป็นแบบ common นะเรียงไปนะ หาเจอง่ายสุดเรียงไปเจอยากสุด ยากสุดน่าจะเป็น paper rare นะครับเพื่อนๆนะ มีกี่ซองหนึ่งกล่องบรรจุห้าเออยี่สิบซองนะครับเพื่อนๆหนึ่งซองบรรจุการ์ดห้าใบห้า ยี่สิบก็เป็น หนึ่งร้อยใบที่เราจะได้การ์ด Battle of Talingchan นี้นะครับเพื่อนๆนะ โอ้ย ไม่มีเวลาเล่นเลยนะ เพราะว่า เอ่อชอบคอนเซปต์เขานะ เป็นแบบ การเอาเอ่อ character แบบเกรียนๆฮาๆนะในในประเทศไทยนะมาทำเป็นรูปแบบการ์ดนะ มีหลายอย่างเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นธีมนักรบนะเพื่อนๆอ่าธีมนักรบ <laughs> โอเค มาคนเกลือการ์ดเกรียน ใครจะอยู่ใครจะไปนะ ไปเพื่อนๆ เปิดเลย รุยซองแรกเพื่อนๆ นี่เลย นี่รูปแบบซองนะ เอ ธีมนักรบเหรอ มีตัวไหนเด็ดๆบ้างอ่ะเพื่อนๆ เม้นบอกจอมเกลือหน่อยนะ เออ จอมเกลือไม่ได้เล่นอ่ะ เอ้ย โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ การ์ดสวยมากเพื่อนๆ ชอบนะ กาลฮัตอัศวิน โต๊ะกลมแห่งความกล้าหาญ เอเจนต์สมูท นี่ หมอเสริมศักดิ์ไอ้ เป็ดลักทาทุย เอ่อ พี่ไทยน้องเฟิงนักดาบวายูนะเพื่อนๆนะ รู้สึกว่าหนึ่งซองเนี่ย อืม ขั้นต่ำนะน่าจะเป็นการ์ดเขาเรียกการ์ดอะไร การ์ด R นะเพื่อนนะนี่เขามีเขียนอยู่ การ์ด R นะเพื่อนนะ อ่า <coughs> มา เดี๋ยวเรามาดู rate กันนะเพื่อนๆนะว่าหนึ่งกล่องเนี่ยเราจะได้เอ่อ การ์ดแบบไหนบ้างนะ จอมเกลือไม่เคยเปิดเลยนะ แบบกล่องนะ มา ศูนย์แปด แล้วอะเพิ่งมาเปิด นี่ อันนี้เป็น การ์ด life นะ ใช่ไหม life card อ้อ กระต่ายตาย เออ <laughs> เกียนดีนะ เนนครูเสร็จเอกพระอาจารย์ จิวท่ายนี่จิวท่ายนี่จะเป็นในธีมสามก๊กนะเพื่อนนะ นายพลทหารหิมะหลินอันนะ เอออันนี้อะไรอะไรอะไรเอ่ยลุ้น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  ยู อาร์ เพื่อนๆ เปิดเลยแล้วกันเนาะ ยู อาร์ เป็นอะไรซุนกวนผู้นำพยัคฆ์แห่งง้อกรกโอ้โห โคตรเท่ ยู อาร์ ก็จะต่างกับ อาร์ ยังไงเดี๋ยว มาดูก่อน อันนี้ R นะอ๋อ R R จะเป็นเอ่อฟอยล์แค่ตรงนี้เพื่อนๆฟอยล์แค่ตรงนี้แต่ ยู อาร์ นี่ มีฟอยล์ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนสีรุ้งนะเป็นฟอยล์อะ บริเวณภาพทั้งหมดนะ Only One ด้วย Only One คือใส่ได้ หนึ่งใบในหนึ่ง หนึ่งใบใน deck เหรอเพื่อนๆฮะไม่เคยเล่นนะ ซุนกวนเฮ้ยซุนกวนก็เก่งนะเนี่ยสามก๊กอะ อ่าอันนี้อันนี้ R นะอันนี้ ยู อาร์ อันนี้ธีมธีมนักรบนะเพื่อนนะก็จะเป็นเอ่อ character ของ พวกนักรบต่างๆนะ นกอีก่อย ขายแดกขายอะไรแดก <laughs> แหมกำบอาย สักกำบอ ยิมทมินนะจ๊ะอันนี้เป็นการ์ด เขาเลยแหละถ้าเป็นโปเกมอนก็คือ stadium ใช่ปะ เออ เออการ์ดอาร์นะเพื่อนนะอีสานสลิงเกอร์ปิ่นนะฮะโอ้โห ชื่อแต่ละชื่อนะเพื่อนนะมีที่มานะเพื่อนนะเขาไม่ได้คิดแบบ อะไรไม่รู้มามามาลงในการ์ดนะเขามีที่มาแต่ละใบนะ เออไปหาเอาเองนะว่ามันเป็นใครนะ <laughs> ควายแบงค์เออควายแบงค์เออ แม่อ้ายก็ หัวหน้าทหารหิมะนะจ๊ะตัวอะไรสักอย่างที่ใหญ่และน่ารักโอ้ยน่ารักจริงอ่ะ เออเป็นการ์ดอวตารนะ คอร์สแปด power แปดโอ้โห เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมาไวจัง <laughs> สีแบบ มันเป็นน่าจะเป็นเสกใช่ปะเพื่อนๆผมไม่รู้นะโอ้โหมาไวจัง <laughs> เดี๋ยวอันนี้นะเดี๋ยวเราไว้เปิดทีหลัง มาไวมาไวไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่สนุกเดี๋ยวไม่สนุก จอมเกลือเดี๋ยวจอมเกลือไม่สนุกนะจ๊ะ เออ มีเบิ้ลไหม มี God Pack ไหมไม่รู้ อ่ะ ตอกฝาโลง จ่าอเวจีทหารครูฝึก ศาสตราจารย์วานอนนะจ๊ะ รุ่นเยี่ยวเหนียว จะช้าหน่อยนะเพราะว่าจอมเกลือชอบ ชอบดู art แล้วก็เอออ่านชื่อเขานะมันมันฮาดีอะ เอออานะ ซาบะนักกวาดล้างมือเก่า art สวยนะเพื่อนนะโอ้โห ยอด ฉีกอย่างนี้ได้ไหม ได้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  โอ้ ตัดเอาดีกว่า อีสานสลิงเกอร์ปิก กับเดนนะจ๊ะ สนามของนักวิ่งตัวจริง <laughs> โหดมาก หากลิ้งวานอนกับหมา คุ้นๆนะ เอ่อ อันนี้อะไรอ่ะ รถถังเฟืองเหล็ก เดี๋ยว สามอันนะเพื่อนๆ มันจะได้รวดเร็ว ยู อาร์ มาหนึ่งแล้ว อันนี้การ์ดอะไรไม่รู้นะ ไม่อยากเปิดไง น่าจะเป็นการ์ดพิเศษ เพราะว่าลายมัน มันไม่เหมือนอันนี้นะ มันเป็นลายอาร์ต มันน่าจะเป็นการ์ดพิเศษ เออ <coughs> โอตะท็อปโดเนท <laughs> เนยถั่ว ทหารหิมะ โอเวอร์โดสนะ ดาบศักดิ์สิทธิ์คาเลนนะจ๊ะ เออ โห ไม่รู้ของดีหรือเปล่านะ แต่โคตรเท่อะ เออ มา ต่อ เป็ดลักทาทุย ลิกกี้นะจ๊ะ ลิกกี้คุณหมอ เฮ้ย ทำไมลิกกี้เยอะจังอะ เตียวเลี้ยว โอ้โห ขุนพลมือปราบ จิวยี่ โอ้โห จิวยี่ โอ้โห จิวยี่เก่งนะเพื่อนๆ แต่ว่า แพ้ แพ้ทางตัวเองนะ เออ มา ต่อ ต่อ ตรอ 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 จิวก้าย จิวกะ จิวท่าย เออ กาลาฮัต เอเจนต์สมูทนะจ๊ะ หมอเสริมศักดิ์อีกแล้ว แล้วก็ การ์ดอานะ ลักทาทุยเกาะหน้า ไอ้ตัวนี้มันน่าจะชื่อลักทาทุยใช่ไหมเพื่อนๆนะ เออ มันเกาะหน้าใครก็ไม่รู้ สวยงามมากเลยนะเพื่อนนะ งานอาร์ต สวยจริง สวยจริง ชอบ ว่างๆจะหัดเล่นนะ เออ จะไปแข่งกับพี่ๆเขาดูนะ เออ มาต่อเพื่อนๆ หัวหน้าหิมะ ตัวอะไรสักอย่าง นกอีก่อย เนนคู เอ้ย S อะไรอะ เอส อาร์ นะเพื่อนๆนะ แล้ว เอส อาร์ ต่างกับ ยู อาร์ ยังไง ไม่รู้นะ เปิดเลย การสละชีพของเทพธิดานะจ๊ะ เออ มันต่างยังไงเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นการ์ด เอส อาร์ นะเพื่อนนะ อันนี้เป็นการ์ด ยู อาร์ เพื่อนๆ แล้วมันต่างไง มันก็ฟอยล์วิบวับเหมือนกันนะ เออ เพื่อนๆรู้ช่วยบอกมาหน่อยนะ หรือว่ามันฟอยล์มากกว่า เอ้ย ฟอยล์อยู่แค่นี้ เอส อาร์ น่าจะต่ำกว่า ยู อาร์ เนาะ น่าจะใช่นะ เออ มันฟอยล์แค่รูปภาพ อันนี้มันฟอยล์ทั้งหมดเลย ไม่รู้นะ อ่ะ มา ต่อ โอ้ย ดู art ดิ ชอบอ่ะ ศาสตราจารย์วานอน แหมอ้ายกรอกควายแบงค์ เออ อ้อ กระต่ายตายแล้วนะจ๊ะ เว้อ อ่า ไอชิด อโยธยา เออ เริ่มมี เอ่อ นักรบของกรุงศรีมาแล้วนะเพื่อนๆนะ เออ นักรบกรุงศรีมาแล้ว อันนี้ นักรบจีนไปแล้วนะ ลุ้นเยี่ยวเหนียว ฮากริ้งวานอน จ่าอเวจีทหารครูฝึกสนามนักวิ่ง แล้วก็อ่านะเพื่อนนะ โจมตีตัวฉันให้โดนถ้าเธอทำได้จ้า อันนี้การ์ด magic ปะ ไม่รู้นะ magic card หรือเปล่า อ่ะ ต่อ ตอกฝาโลง อีสานสลิงเกอร์ ยิมทมิน โอ้โห ยิมทมิน กัฟเดนนะ ใบ ใบฮิตมันจะอยู่ใบสุดท้าย การ์ดอาร์นะ รถถังเฟืองเหล็กได้แล้วอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาสรุป rate กันนะเพื่อนๆนะ โอตะท็อปโดเนท โอเวอร์โดส เนยถั่ว เนยถั่ว เอ่อ นายพลหิมะ แล้วก็ การ์ดอาร์นะ ปีศาจวานอน art สวย สวยงามจ้า ขายแดก ลิกกี้คุณหมอ แหมกำบ่อาย เตียวเลี้ยว โอ้โหเฮ้ย สวย art เนี้ย น่าจะมาเป็นฟอยล์นะ หนังมนุษย์ชุดแก้แค้น โอ้ มีหนังมนุษย์ด้วยเหรอ มาจากไหนอ่ะ มาจากที่มามายังไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ คืออะไรหนังมนุษย์ เออ มา ต่อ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  เอ่อ อันนี้ เอเจนต์สมูท หมอเสริมศักดิ์ เป็ดลักทาทุย ลิกกี้ แล้วก็ ยู อาร์ มาเพื่อนๆ หุ่นนักรบผู้กล้า ฮิลวิ่งไมแกน อ่า ยู อาร์ มาสอง ยู อาร์ มาสองนะ ยู อาร์ มาสอง อ่า มา กระต่ายตาย เนนคูจิวท่าย กาลฮัต แล้ว กัดอาราชาลอดอ เอ๊ะ คนนี้น่าคุ้นๆนะเออมันเห็นที่ไหนนะ <laughs> ราชาลอดอเออ ลุย แหมอายก็นกอีก๋อยขายแดกยิ้มทมิน ขอดู <laughs> โอ้ยดูอาจจวบจวบจวบแหกแหกแหก ขอดูดหน่อย การ์ดอา อ้าว สองซองสุดท้าย ได้อะไรบ้างมาดูกัน อ่ามา ลุ้นเยี่ยวเหนียวควายแบงค์ หัวหน้าทหาร ตัวอะไรสักอย่างนะจ๊ะแล้วก็ เอส อาร์ มาเพื่อนๆจูล่งโอ้ยจูล่งเท่อะ จูล่งเท่เพื่อนๆนี่โอ้โหการ์ด เอส อาร์ นะ เออระดับไหนมันเยอะมากกว่ากันนะ ไม่รู้นะ สวยสวยสวยจูล่ง เอส อาร์ นะ เออ เอส อาร์ สอง ยู อาร์ สอง เพื่อนๆ ตอนนี้แล้วก็การ์ด ไม่รู้การ์ดระดับไหนนะ สนามนักวิ่งแหมกำบ่อายอเวจีทหารครูฝึก ศาสตราจารย์วานอนแล้วก็ เอส อาร์ มาอีกชาโครโอเวอร์โดสนะจ๊ะ เออแสดงว่า ยู อาร์ เรทสูงกว่า เอส อาร์ นะเพราะว่า เอส อาร์ มาสามนะเพื่อนๆนะมาเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดพิเศษนะการ์ดฮิต ฮิตใหญ่ของกล่องนี้นะที่จอมเกลือได้นะครับเพื่อนๆมา เออมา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  มาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้ตัวไหนนะการ์ดระดับไหนนะเพื่อนๆนะ อ่ะมา เอ่อชื่อการ์ดจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนระดับของการ์ดมาลุ้นก่อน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 เซกนะเพื่อนๆนี่ S E C เซก เปิดเลยละกันเนาะสามสองหนึ่งโจโฉผู้นำเบ็ดเสร็จแห่งวุยก๊ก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 นี่คือการ์ดที่จอมเกลือได้ <laughs> เอ๊ะแต่โจโฉทำไมมัน มันคล้ายๆกับผู้หญิงเลยเพื่อนๆ เออ ได้ของดีไหมอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้นะ อ่า แต่ว่าสวยงามมากๆเลยนะเพื่อนๆ art นี้นะ โจโฉผู้นำเบ็ดเสร็จนะ โอ้โห อวตารใบนี้มีชื่อว่ามีชื่อขุนพลนะ เดี๋ยวขออ่านก่อน ค่าคอร์สห้าแต่ power แค่สี่เองนะฮะ มี gem ด้วยสองเม็ดนะ เออ อัญเชิญ อัญเชิญ อ่ะ ขุนพลสีฟ้าจากใบเรานะ เออ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ แต่ว่า เอ๊งงๆอยู่ว่า เอ๊ะ เอ๊ะ โจโฉทำไมมัน มันเหมือนผู้หญิงเลยเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่า เออ คิดว่าน่าจะได้ตัวดีนะ เออ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เขามีคนวาดด้วยนะ ไม่รู้ใครวาด เบเบ้เหรอ เบเบ้วาดใช่ไหม พี่เบเบ้วาดใช่ไหม อ่า สวยสวยสวย สวยงามมากเพื่อนๆ การ์ดไทยนี่ผมว่า อื้อหือ สู้ได้อะ สวยอะ สวยจริง สวยจริง ถ้าได้ใบ ใบที่แบบ เอ่อ สวยๆนะที่เขาหากันนั้นน่าจะสวยนะ เออ อันนี้ก็สวยเลยนะเพื่อนๆ เออ มาเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ นี่เลยหนึ่งกล่องนะ ได้อะไรบ้างนะ นี่เป็นการ์ด R นะ รู้สึกว่าการันตีทุกทุกซองนะเพื่อนนะ ต้องได้การ์ด R นะ แต่ว่าบางทีก็อาจจะได้การ์ดที่ว่าระดับสูงขึ้นไปนะเพื่อนๆนะ ผมได้ขอดู ราชารอดอหนังมนุษย์ ปีศาจวานอน รถถังเฟืองเหล็ก โจมตี ไอชิด ตักทาทุยจิวยี่ ดาบศักดิ์สิทธิ์ รถถัง ซาบะลิวโอโออีสานสลิงเกอร์นะฮะ พี่ไทยน้องเฟิงนะ การ์ด R ที่ผมได้นะเพื่อนนะ แล้วก็เป็นการ์ดระดับ เอส อาร์ นะ เอส อาร์ ผมได้สามใบนะ ชาโคโอเวอร์โดส จูล่งขุนพลนะฮะ การสละชีพของเทพธิดา แล้วก็การ์ด ยู อาร์ ยู อาร์ ยู เอ ยู เอ เออ ยู อาร์ ยู อาร์ ซุนกรวนนะ นักรบผู้กล้า เอ่อ ผู้กล้าปีศาจนะ ได้สองใบ ยู อาร์ นะ แล้วก็การ์ดฮิตใหญ่ในในกล่องนี้นะ จอมเกลือได้นี่เลย โจโฉ ผู้นำเบ็ดเสร็จแห่งวุยก๊กนะเพื่อนนะ เป็นการ์ดระดับ เอส อี ซี นะ เซกนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าได้ของดีหรือเปล่านะ เออ ถ้าใครรู้นะ เม้นมาบอกกันหน่อยนะเพื่อนๆ เออ ไม่รู้ว่าได้ของดีหรือเปล่านะ อ่า จบกันไปแล้วนะสำหรับการเปิดการ์ด Battle of Talingchan นะ btศูนย์แปด เพราะ Warrior is นักรบนะได้เอ่อ Warrior จริงๆนะเพื่อนๆได้โจโฉนะ อ่า โอเค เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ลองเปิดหรือยังนะฮะ ได้ตัวไหนได้ของดีของเด็ด อันไหนก็มาเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆ อ่า วันนี้สนุกมากๆเลยนะ จอมเกลือ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ